โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้อยู่กับผม offcode กับเกม Call of Duty Mobile แล้วนะฮะ อ่าตอนนี้มันจะมีอัปเดตอ่าของแต่งปืนใหม่เข้ามานะครับ โดยที่ อ่ามันจะเป็นเครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม สองศูนย์สาม นะฮะ โดยกิจกรรมนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่ปุ่มคำว่า Heavy Metal ฝั่งซ้ายมือนะครับ หลังจากนั้นไปที่รายสัปดาห์ครับ แล้วก็มันจะมีภารกิจให้ทำนะฮะ โดยที่ตอนนี้ผมทำมาจนจะหมดอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้นะฮะ อันนี้หลายคนติดปัญหาเลยคือ คำอธิบายมันบอกว่าให้ ใช้ M4 นะครับ สังหารศัตรูด้วยการหมอบนอนยิงนะครับ ห้าคน แต่ว่าบางคนติดปัญหาตรงที่ว่า มันไม่มีคำว่าหมอบไหมนะครับ ก็คือเขาเขาก็เลยเข้าใจว่าต้องใช้ M4 ฆ่าคน ซึ่งมันก็จะไม่ผ่านสักทีครับ อันนี้ให้หมอบนะฮะ โอเค ตามนั้นนะครับ เข้าใจตรงกันนะ ก็คือต้องหมอบนะครับ แล้วก็สังหารศัตรูห้าคนนะครับ อ่าฮะ อันนี้ก็คือให้ยิงศัตรูโดยที่ไม่ขึ้น scope นะครับ ห้ารายนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่น่ายากเกินไป เราก็ไปเก็บในด่าน multiplayer เอานะครับ โอเค ด่านที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็น มี Frontline กับ อ่า Kill Confirm นะครับ ใครที่คิดว่าตัวเองไม่สามารถเล่น Frontline แล้วจบ ห้า ตัวได้นี่ไป Kill Confirm ดีกว่านะครับ อันนี้ผมแนะนำนะ แต่สำหรับผมผมว่าผมมั่นใจว่าใน Frontline ผมน่าจะเอาอยู่แหละ ก็คือเดี๋ยวผมจะไปเก็บใน Frontline จนได้ของแต่งปืนมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไป ทำ quest กัน ผมเลือกเก็บใน Frontline นะครับ มันจะได้จบไวๆหน่อย เดี๋ยวผมจะ เล่นยิงได้ประมาณสักห้าตัว โดยไม่ขึ้น scope แล้วก็จะ ตัดนะครับ ไป ข้ามไปเลยเพราะว่ามันผ่านแล้วนะ
Target down. Reloading! Enemy contact! Targets in sight. Boom, headshot. Targets in sight. Enemy contact!
เรียบร้อยครับ ห้าตัว หกตัว โอเค เราก็ผ่านจนได้นะเมื่อกี้ เอาล่ะ เราก็ไปดูของเราว่ามัน น่าจะเข้ามาในไอ้นี่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะติด ไอ้นี่ให้ดู อ่า เราปลดล็อกแล้วนะครับ มันจะโผล่มาให้ติดตั้งแล้ว ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอแต่งปืนใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลอง อ่าปืนนี้กัน แต่ว่าผมจะไปลองในแบบว่าโหมดเก็บแรงนะฮะ โอเค เดี๋ยวทดลองเลยว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับว่าไอ้เครื่องนี้มันทำอะไรบ้าง เฮ้ย มันกดยิงได้นะครับ แต่ปุ่มยิงมันใหญ่ เดี๋ยวขอตั้งปุ่มแป๊บนึงนะ โอเค พร้อมรบแล้วครับ เอ่อ ต้องดูก่อนว่ามันยิงแล้วมันจะเป็นยังไง ไอ้ค่อนข้างย้อยนะครับ แต่ว่ายิงเขาไม่โดนเลย แล้วเปิดมาโดนไปหนึ่ง หมายถึงเราเนี่ยโดน เอาใหม่ ผมต้องหายิงเครื่องยิงลูกระเบิดให้ได้แบบนะ สักคิวหนึ่ง มัวมัวไปก่อนเลยหนึ่งดอก ไม่โดนครับ คือไม่มีคนเอาไว้ <laughs> คือ เฮ้ย แล้วหมอนี่คือมันนอนทำ quest ครับ ที่ผมบอกไงว่ามันมี quest นอนยิงนะครับ อ่ะ แล้วคือ อืม หมอนี่ไม่ตายเฉยเลย โอเค เอาใหม่ เราสู้ชีวิตนะครับ คือดูเหมือนฝั่งนั้นจะตึงด้วยนะ ผมเปิดมาผมโดนนี่คือตึงแล้ว <laughs> พลาดเองด้วยแหละ เรื่องเรื่อง มาเซ โอ้ย แล้วยิงเขาไม่ตายเฉย สาขึ้นก่อนเลยนะ แต่ผมใส่ชุดนี้แล้วเหมือนขึ้นสโคปไวขึ้นนิดนึงนะครับ นิดเดียวจริงๆ จากเดิมที่ เอ่อ ตัวเดิมอีกแล้ว อ่ะ แล้วกดผิดไปโดนอะไรวะแน่ กดโดนแชทเฉยเลยนะครับเมื่อกี้ ไอ้อะไรนะ ไอ้ที่มันแบบว่าแชท แชทอัตโนมัติ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เรายังไม่ได้คิวจากเครื่องยิงลูกระเบิดเลย <laughs> บ้าบอ โอเค เราเก็บมั่วไปก่อน เราเก็บแรงนะฮะ ยังไงเราต้องอย่าทำทีมแพ้นะครับ เราทดลองได้นะ โอ้โห แล้วคือย้อยแบบ มันไปได้ไม่ไกลอ่ะ เมื่อกี้เท่าที่ลอง แล้วคือนี่ยังทำ quest อยู่ <laughs> ยังคงหมอบยิงนะ แสดงว่ามีคนแบบว่าหมอบยิง ดันมาทำในเก็บแรงไง มันเลยยากครับ เราจัดไป เนี่ยมันย้อยแบบ มันไปได้ไม่ไกลอ่ะ เพราะฉะนั้นมันต้องฝึกใช้นิดนึงนะครับ ถ้าใครจะใช้นะ เอาละครับ เต็มแน่เลย แฟดตัวเองทั้งนั้น โดนไหม ไม่โดน เฮ้ย เนียนละเราอ่ะ โดดมายิงเฉย จัดแฟดไปก่อนหนึ่งเม็ด ตับเขาให้ ไม่โดน ไม่เห็นอะไรเลย หมายถึงศัตรูเนี่ย แล้วก็ไม่ตายอีก นัว อันนี้นัว โอ้ รอดหนึ่ง โอเค ได้อยู่
Failing this mission.
โอ้ สู้ชีวิตอยู่ แล้วมีคนมาลอยหลัง โอเค เอาใหม่ แล้วก็เปิดด้วยระเบิดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ติดหัวเพื่อนไปแล้วหนึ่งนะฮะ โอ้โห ปายังไงแม่นจังวะ เดี๋ยวเหมือนจะอยู่ในซอกนี้ จบครึ่งแรกนะครับ เขานำนะครับ ห่างกันหกแต้มเลย โอ้แสดงว่าตึงอยู่ ตึงอยู่ ก็อย่างว่าครับ แรงผม master สี่แล้วนะ มันก็น่าจะตึงอยู่ โอเค จัดไปวัยรุ่น รอบนี้ต้องเอาให้ได้ คือยังไม่ได้คิวจากเครื่องยิงลูกระเบิดเลย <laughs> แต่กดยิงไปหลายรอบแล้วนะ งัดหน้าไปแบบหลายทีแล้วไม่ไม่ตายเนี่ยเนี่ยเนี่ยยิงเปิดไปแล้วนะไม่เป็นไร จัดหมาให้เขาหน่อย นี่ได้อยู่แต่โดน บักโจ๊กเกอร์ยิงนะ หมดกัน เสียดายหมาเลยเมื่อกี้ ไม่ได้ปล่อยเลย เนียนไประเบิดคือนานๆโดนทีครับ นี่เราคือแบบว่าย้อยจัดนี่ผมต้องเงยหน้าขนาดไหนมันถึงจะยิงไกลได้เนี่ย โจ๊กเกอร์เอาคืนเรียบร้อย double kill ไป ยังไงเฮ้ยมีเพื่อนมาเสริม แถวนี้เหมือนจะมี นัวนัว มันจะมีคนยิงเมื่อกี้ เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง ยังไง ยังไงโอ้ยอยากยิงเครื่องยิงลูกต้องไปตายก่อนใช่ไหม เรียบร้อยไปอีกสอง คือโคตรนิ่งอ่ะ M4 เอาจริงนะไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยทำไมรอบนี้เรายิงเยอะจังวะ <laughs> เออ เนียนแบบอือหือขาวมันจ้าซะเหลือเกินเรียบร้อยนั่นไง เฮ้ย เอาโดรนบินไป เผื่อจะโดนสักตัวหนึ่ง ยังไม่โดนนะฮะ ย้อยอืมเริ่มเริ่มเริ่มเป็นงานครับเมื่อกี้ผมกะเล็งที่รูนะ แล้วก็โดนยิงมาจนได้ คือแบบมันย้อยอ่ะเพราะฉะนั้นต้องแอบสูงนี่เอ้ยนี่คือคิวแรกของเครื่องยิงลูกระเบิดผม <laughs> เฮ้ยแต่ผมเริ่มเริ่มเริ่มกะระยะถูกนะว่า มันต้องใช้ยังไง เออมันมันเผื่อสูงมากเลยอ่ะมันจะแบบยิงจ่อๆก็ได้อยู่แหละ แต่ถ้าแบบไม่จ่อเนี่ยปัญหาเลยนะครับ เฮ้ยเนียนจะวิ่งขึ้นมาชาร์จเฉยแล้วก็ยิงเพื่อนเฉย มาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งเฮ้ยโอ้โหทำไมรอบนี้เราโฟล์จังเนี่ย จัดหมาไปอีกหนึ่ง เอาโดนไปแดกเรียบร้อย เอ้ยสไลด์มา โอ้โหทำไมรอบนี้เราตึง <laughs> เราตึงอยู่ตัวเดียวเลยเนี่ย เฮ้ยโอ้ยังยังล้มเขาไม่ได้นะครับคนคนนี้ ล้มกันรัวๆจัดปืนมาให้เขาหน่อย มาอีกหนึ่งง่ายไงครับผมโอ้อยู่ปากกระบอก เจอ sentry gun ดักเรียบร้อยผมเล่นฝั่งนี้ดีกว่า มั่วตอนนี้มั่วศัตรูอยู่ไหนไม่รู้เรียบร้อยครับปิดเกมโอ้โหเราคือพลิกล็อกนะฮะชนะเฉย อ่ะแล้วเป็น เอ็ม วี พี ครับผมโอ้ตัวตึงฮะ <laughs> ดูมันช็อตเด็ดโอ้โหน่าจะมีแบบช็อตแบบไอ้เครื่องยิงลูกระเบิดเข้าไปรูตรงนั้นมากเลย น่าจะไม่มีให้ดูนะโอเคเพราะมันโดนไม่แค่ไม่กี่ตัวไง โอ้ ใช้ได้ใช้ได้เออว่าแต่เราไปฮึดอะไรตอนรอบที่สองวะเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าผมสำเร็จภารกิจนะไอ้เครื่องยิงลูกระเบิดโอ้โหนี่ยิงเยอะอยู่เนี่ยแล้วเพื่อนเรานี่คือแบบว่า แหมมียิงสิบห้าอีกคนหนึ่ง ใช้ได้อยู่แต่ฝั่งนู้นตึงนะครับตึงมาก โอเคอ่าหลังจากที่ลองนะครับก็โอเคนะคือสวยด้วยนะครับแล้วก็ยิงลูกระเบิดได้ลูกหนึ่งด้วย แล้วก็ไอ้ที่ผมแต่งแบบนี้คือเน้นให้มันยกสโคปไวนะครับ โอเคครับยังไงเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับผม